สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Rise of Eros ของเรา โอเค จากที่สัญญาไว้จากคลิปที่แล้วนะครับ ว่าจะมา แสดงวิธีการจัดการเจ้า หิมะยักษ์ของเรานะครับบอสตัวใหม่ของเรา โอเค เริ่มกันเลยเข้ามาในหน้า interface ครับสำหรับ Divine Power Death Match โอเค หลายๆคนนะครับที่ทราบระบบอยู่แล้วนะครับ ว่าตอนนี้ Rise of Eros ก็เปลี่ยนระบบใหม่ จากที่เราสามารถที่จะไประดับ God ได้เลย ตอนนี้ต้องมาไต่เต้ากันตั้งแต่เลเวล 10 เลเวล 35 ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง ห้องระดับ God นะครับ แล้วก็เขาได้มีการเปลี่ยน ระบบใหม่จาก rank นะครับ จาก ผู้ที่ทำคะแนนได้เยอะสุด กลายเป็นผู้ที่ทำคะแนนได้สูงสุด หมายความว่า ในหนึ่งครั้งถ้าเราทำคะแนนได้สูงสุด เราก็จะอยู่ลำดับต้นๆของเซิร์ฟ นะครับ สำหรับผมอะผมทำได้สูงสุดอยู่แค่ 10% เท่านั้น 10% เท่านั้น ผมไม่รู้ว่าพวกเขาทำได้ไงนะพวก ลำดับ 1ลำดับโอ้โห อันนี้โอเคเรามาเริ่มจัดทีมกันเลยนะครับสำหรับ โหมด Easy สำหรับโหมด Easy นะครับผมจะจัดเป็นชุดเต็ม ตั้งแต่แรกเลยตั้ง wave แรก ใน wave แรกนะครับผมจะจัดชุดเต็มเลย ตัวละครหลักที่ผมจะใช้นะครับ ก็จะเป็น Inase เทพ Inase เทพนี่จ่ายเพชรแพงมากนะกว่าจะได้6ดาวมานะครับ แล้วก็ตัวละครสำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือ ไอรีน ไอรีนร่างต้นทำไม บอสตัวนี้นะครับจะมี damage มีโบนัส damage จากการที่เราโจมตีตัวเล็ก พอเราโจมตี หิมะตัวเล็กเนี่ย damage จะไปสร้าง ผลกับตัวใหญ่ด้วย นี่เป็นหลักของตัวนี้นะครับของบอสน้ำแข็งของเรา โอเค เพราะฉะนั้น เราก็จะจัดทีมแกร่งเข้าไปเลยนะครับ นี่อันนี้ 4 ตัวเทพของ ID ผมนะครับจัดไปเลย wave แรก ส่วน wave 2นะครับ wave 2ผมก็จะจัด แล้วแต่ครับ อยากจะจัดอะไรก็จัดได้เลยอันนี้แนะนำทางผู้เล่นนะฮะแนะนำทางผู้ชมด้วยนะครับ ส่วน wave 3เนี่ย ผมจะจัดตัวที่เพิ่มเปอร์เซ็นต์เยอะๆอย่างเช่นนี่ Sweetie Fox 3% โอเค ตอนนี้นะครับสังเกตเห็นว่าผมมาได้โบนัสเปอร์เซ็นต์ 10% แล้วเรียบร้อยนะครับ โอเค ทีนี้เราก็จัดไป สำหรับ ต่อไปก็จะเป็นการดูระบบธาตุครับ ง่ายๆครับ ถ้าเป็นสีเขียวด้านหลังก็เป็นธาตุไม้ เป็นธาตุไม้นะ เราก็จะใช้ไฟจัดการนะครับ ระบบธาตุสำคัญมากสำคัญอย่างไร อันนี้ ผู้เล่นหลายคนอาจจะรู้แล้วนะครับ โอเค ทีนี้เราก็มาจัดกันสำหรับอาวุธนะครับ อาวุธไลลิกของผมเนี่ยก็ จะมีระดับ SR SSR ซึ่ง SSR เนี่ยผมไม่ค่อยเก็บ คือด้วยความเป็น free player นะ <laughs> ด้วยความเป็น free player นะครับ ผมก็จะใช้ SR เท่าที่ผมหาได้ นะครับจัดไป แล้วก็เพิ่มเลเวลไปเรื่อยๆนะครับค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บไป โดย ผู้เล่นนะครับ โดยผู้เล่นควรจะมีอาวุธธาตุที่เลเวลเต็มนะครับ อย่างน้อย 12 ชิ้นนะ 12 ชิ้นนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็น SSR เสมอไปนะ เป็น SR ก็ได้นะครับ SR สำหรับเนี่ยผมใส่สำหรับตัวเทพ ใน wave ของผม นะครับ ส่วน ระดับ R หรือระดับทั่วไปเนี่ยผมก็จะ อัพมาแล้วก็ใส่ประดับไว้ นะครับ ไม่ใส่ไม่ได้นะ ไม่ใส่ไม่ได้ มีผลเยอะมากนะครับไลลิกมีผลเยอะมาก ทั้งพลัง ทั้งค่าพลัง ทั้งค่า defense ทั้งธาตุใดๆเอ่ยโอ้ นี่นะครับ ผมจัดเลเวล 30 30 30สำหรับ normal หมดเลยนะครับ โอเค เริ่มกันเลย นี่นะครับ เข้ามาสู่ pattern ง่ายๆนะครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ ตัวไอรีนน้ำแข็งเมื่อกี้ผมโจมตีไปที่ตัวเล็กนะ ผมโจมตีไปที่ตัวเล็กนะ แต่ผลมันก็ไปสู่ น้ำแข็งตัวใหญ่ บอสตัวใหญ่ ทีเดียวตาย อันนี้ขออนุญาตเลยนะครับ ขออนุญาตข้ามมาเป็นระดับ God เลยดีกว่า เพราะว่าเรารู้กันแล้วเนาะ การไต่เต้าไต่เต้าไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ระดับ God เนี่ย บางตัวเก่งมาก บอสนะ บอสผมมาถึงบอสนะ บางตัวเก่งมาก บางตัวก็ ไม่เก่งมากเท่าไหร่ ก็เลยอยากลองดูโดยการจัดทีมเดิมเข้าไป ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะ อันนี้ผมไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะ wave แรกคือเป็น wave damage ล้วนๆเลย ไม่มี healer ผสม ไม่มี support ผสมเลย นะครับ ผมจัดไปตามเซตนี้ เรามาลองดูกันครับว่า มันจะเกิดอะไรขึ้น สองตัวนี้นะ จะเห็นสังเกตไหม wave 2เห็นไหมฮะจะมี Inase ร่างต้นกับ เซราร่างต้น สองตัวนี้นะผมให้เซรานะ เซราเก่งกว่า แต่มันก็เป็นระดับ SSR เนาะเราก็ค่อยๆเปิดไปนะครับไม่รีบโอเคครับ มาเริ่มกัน turn แรก นิดนึงนะครับ ผมใช้ระบบ auto นะ จะใช้ระบบ auto ซึ่งมันก็ง่ายสำหรับผมด้วย ในกรณีที่ผมไม่มีเวลาเล่นไม่มีเวลาบังคับนะครับ นี่เป็นไง เห็นไหมฮะ ไอรีนจัด ultimate เข้าไป damage พุ่งสูงมากนะครับ โดยเฉพาะสำหรับบอสตัวใหญ่ของเรา นี่เห็นไหมฮะ ความสามารถพิเศษของแต่ละตัวเนี่ย ชัดเจนมากครับชัดเจนมาก ผมใช้ระบบ auto เนี่ยแล้วผมก็คลิกเข้าไปที่บอสตัวใหญ่ด้วย มุ่งให้ทุกตัวเนี่ยโจมตีไปที่ตัวใหญ่แต่การโจมตีหมู่เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะเห็น Inase เทพไหม โจมตีซ้อน2ครั้งเห็นไหมครับ นี่คือความพิเศษของ Inase เทพนะ ถ้าเมื่อไหร่ที่มีตู้พิเศษของ Inase เทพมานะ กดนะครับ อย่าได้เสียดายครับเพชร ตัว เค็มช่างมันนะ เค็มช่างมันครับ เราไม่รู้ว่ามันจะดีเมื่อไหร่อะไรยังไงล่าสุดผมกดไป150ได้ Inase เทพมา3ตัว กับตู้เลือกนะกับตู้ที่เขาเลือกให้เลือก ตัว SSR นะ แล้วก็ได้ตัวแถมด้วยก็คือคาดิล่าแมวคาดิล่าเทพ ไปเสียดายมันนี่เห็นไหมฮะเห็นไหม นี่บอสเพิ่งจะเดินไปที่ turn 3เองนะ สังเกตไหม เพราะฉะนั้นผม ตัดสินไปเลยว่าระดับ God ของตัวนี้นะครับ ไม่ยากนะ ไม่ยากถ้าเราจัดทีมดีๆนะ ส่วนใครที่ยังไม่มีตัวละครไม่ถึงผมวันนี้ผม อย่างที่ผมอธิบาย คลิปแรกไปแล้วนะ ว่าผมอะเล่นมาตั้งแต่แรกเลยนะ เล่นเปิดเซิร์ฟโอ้ยเฮ้ย turn based นี้น่าสนใจว่ะ เล่นไป นะครับ ก็ ให้มันเป็นสัก wave 2ก็ได้ พอหลังจากจบปุ๊บ ก็จะมี Unlock Eros Difficult Stage นี่แหละครับจุดท้าทายของเรา ตัวนี้ ด่านนี้เนี่ย แน่นอนครับว่า ยากแน่ๆแหละผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันยากขนาดไหนแต่ก่อนอื่น อย่าลืมนะครับเข้าไปเก็บ ของรางวัลก่อนโดยเฉพาะตรงคำว่า challenge นะบางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไม มีแค่3ตั๋วเองเหรอต่อวันอะไรอย่างเงี้ยในโหมด challenge นะเขาจะมีให้เก็บตั๋วด้วย นะครับ ส่วน คะแนนทั่วไปเนี่ยมันก็จะ สูงสุดเนี่ยที่ผมต้องการจะอยู่ที่ 250,000 นะซึ่ง ผมมองว่าบอสหิมะยักษ์ตัวนี้ผมคงทำไม่ได้นะ ผมคงทำไม่ได้ 250,000 เนี่ยโอ้ยากเหลือเกินจะต้องผ่านอีลอส หรือไม่แน่นะครับว่าจะเก็บทุกวันทุกวันทุกวันอาจจะถึงก็ได้ พอเก็บแล้วปุ๊บเราก็จะได้ตั๋วมาเพิ่มเอาละ เราก็มาจัดทีมกัน ตอนนี้นะครับจะต้องเอา เอาตัวเก่งเนี่ยไปอยู่ wave 2 wave 3แล้วก็จัดทีมแรกเพื่อลด damage ให้มากที่สุด โดยปกติเนี่ย บอสทั่วไปนะครับ ผมจะใช้เจ้าแม่พิษ เจ้าแม่พิษคือตัวไหน เจ้าแม่พิษคือตัวไหน ตัวนี้ ตัวนี้ ผมจะใช้เจ้าแม่พิษเป็นหลัก ผมจะใช้เจ้าแม่พิษเป็นหลักนะครับ เพื่อลด damage ให้ได้มากที่สุด คือเป้าหมายของ wave แรกเนี่ย ต้องลดพลังให้ได้อยู่ประมาณต่ำกว่า 50% หรือถ้าต่ำกว่านั้นนะยิ่งดีเลยครับ จัดทีมมาให้พร้อมครับ แล้วก็จะมีตัว healer จะมี ผมจะจัดแท้ง จัดตัว damage จัดตัว healer เพื่ออะไรเพื่อรับประกันว่าเจ้าแม่พิษตัวเนี้ย จะไม่ตาย ถ้าเดี้ยงก่อนก็จบเลย ผมก็จะย้อนกลับไปใหม่ทำการ restart ใหม่ แล้วก็เริ่มเล่นใหม่ นะครับ ต่อไป wave 2เนี่ย ถ้าโดยทั่วไปแล้วนะครับ ผมจะจัด ตัว damage มาเริ่มจัดตัว damage มาไว้ที่ wave 2แล้ว แต่ก็ยังคงต้องมี healer อยู่นะ ยังต้องมี healer อยู่ มีตัว damage healer support ซึ่งแมตช์นี้นะครับผม อยากจะลองดูก่อนว่า มัน hard ขนาดไหน เขาบอกว่ามัน hard มาก บอสเนี่ยจะมีการวนไปนะวนวนวนไปเรื่อยๆ แล้วแต่ว่าเขาจะสุ่มตัวอะไรมา บางตัวอย่างเช่น ตัวที่ผมเจอไอตัวหมาป่าไอตัวหมาป่าเดี่ยวเนี่ยที่เป็นกิจกรรมของไอ ลินชุดแต่งงาน ตัวนั้นง่าย ตัวนั้นง่ายมากผมเล่นระดับ God สบายสบายระดับ Eros สบายสบายเลย โอเคครับ ผมจะจับไปตามนี้ก่อนนะ นี่เขาเตือนมาด้วยนะครับว่าด่านนี้ยากมากให้จัดตัวเต็มมาให้แน่นๆเลย โอเคครับ Battle Start โอเคครับใช้ คาเทล่านะครับคาเทล่าแล้วก็จะคุ้มครอง ตัวพิษไปก่อนเลยเนี่ยเห็นไหมผมใส่พิษไปก่อนละ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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  ปกติแล้ว ultimate ของเจ้าแม่พิษนะ จะทำการลด damage ทุกตัวนะครับ 10% นะ แต่เมื่อกี้ที่ผมเห็นเนี่ยไม่รู้ว่าท่านผู้ชมเห็นทันหรือเปล่า 100,000 บ้าบอ โอ้นี่ปรับมาขนาดนี้นี่ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ ถือว่าระดับเอลอสนี่จบเลยนะ คงทำอะไรมากไม่ได้แล้วครับ นอกจากว่าผมต้องเปย์เยอะๆอะ ผมต้องเปย์พวก ลูกเสือ หรืออะไรพวกเนี้ย ต้องโอ้โหลูกเสือนี่ ความพิเศษของมันนะถ้าผมมีโอกาสนะผมอยากจะรีวิวมันตัวเดียวเลย ตัวละครที่ผมอยากรีวิวให้นะ มีลูกเสือ Inase เทพ มี Inase ผี พาเทล่าวาเลนไทน์ นี่ครับตัวละครเด่นๆหลักๆที่เหล่า PVP นะ ที่เหล่า PVP นะเขาชอบมากๆแล้ว ผมเจอทีไรนี่แบบตึง โคตรตึง โคตรตึง โดยเฉพาะ Rouffe เสือนะโดยเฉพาะ Rouffe เสือความพิเศษของมันไม่ได้มีแค่พลังโจมตีของมันนะพลังโจมตีมันแรงอยู่แล้วนะ แต่ มันเป็นตัวเดียวที่ เราไม่สามารถโจมตีมันตัวแรกได้ โคตรแปลก ตัวนี้โคตรแปลก ทำยังไงก็คือโจมตีมันตัวแรกไม่ได้ทุกที แล้วมันก็เล่นผมตัว1ตัว2ตัว3ตายเรียบร้อยจบ นี่ สังเกตพลังมันนะ 500,000 5,800,000แล้วเจ้าแม่พิษผมนะลดพลังมาได้แค่ทีละแสน ซึ่งก็เป็นบอสปกตินะครับ1ครั้งเนี่ย damage จะลดประมาณ500,000ประมาณ500,000นะซึ่งมันก็ถูกต้องตามกระบวนการของมัน แต่มันลดได้100,000แสดงว่านะครับจะต้องมีเงื่อนไขบางอย่างแน่ๆซึ่งเงื่อนไขตัวนี้น่ากลัวมากเงื่อนไขก็คือ skill ที่ทำการลดพลังเนี่ย skill poison skill breathe พวกนี้นะครับ มันจะมี limit มันจะมี limit ค่า damage ของมัน โอ้โหไอตัว limit นี่คือแบบเนี่ย100,000โอ้ my god โอ้ไม่ได้ผมจะบอกว่าเอามันก็ไม่ได้โอ้ my Eros oh my Eros โอ้ เห็นไหมครับสังเกตไหมครับนี่ turn ที่7แล้วนะ turn ที่7ของบอสแล้วนะ กระหน่ำโจมตีไปโอ้โหก็ไม่ได้มี damage มา ทำให้ลดไปถึง 50% ได้เท่ากับว่า ระดับอีลอสครับผมไม่สามารถข้ามได้จริงๆนะยัดยังไงก็ยัดไม่อยู่นะ ส่วนใครที่สายเติมนะครับ สายเติมตัวละครเต็มอันนี้ก็จัดไปฮะ จัดไป นี่ผมก็ขออนุญาตออกเลยแล้วกัน <laughs> เพราะรู้อยู่แล้ว ทีนี้เรามาดูกัน เรามาดูความสามารถของเจ้าตัว บอสยักษ์บอสหิมะยักษ์กัน Frozen Magic Hat เจ้าตัวนี้เนี่ยมันออกมาในกิจกรรมของ Rouffe กับ ไอรีนนี่ฮะเรามาอ่านกัน โอเค ข้อแรกนะครับเขาบอกว่า เอฟเฟกของ Confuse กับ Silence ก็คือใช้ไม่ได้ ข้อ 2 นี่ไงครับ Skill Breed has a maximum damage cap หมายถึงว่า skill ลดเลือดเนี่ย มันมี limit มันมี limit oh my god แล้วก็มาดูข้อที่4เราข้ามมาดูข้อที่ 4 เลยนะ เขาจะมี skill Frost ก็คือเจ้าตัวนี้มันจะใส่ skill Frost มาเลย skill Frost เราสามารถ remove ได้นะ ก่อนที่มันจะกลายไปเป็น skill จะเป็น สถานะ freeze สถานะ freeze ก็คล้ายๆ stun นะครับ stun turn เดียว ถอนได้ แต่ตัวละครที่ถอน debuff เนี่ย โอ้โห แม่คุณ ก็จบไปนะครับสำหรับเลเวล Eros ของเรา ผมก็คงทำได้แค่ คะแนนสูงสุดผมคงทำได้แค่ 12,128 ตามนี้ หรือมากกว่านั้นอาจจะทำได้เหมือนกันแต่ก็ ว่าไป ดังนั้นนะครับผมก็ เหมือนเดิมครับทำการจัดทีมกลับมาใหม่ครับเอาตัว damage มาอยู่ wave หนึ่งเหมือนเดิม ใส่ตัว damage แรงๆไปและ ก็คงจะเก็บได้แค่ระดับ God เท่านั้นนะครับ ต่อวันนะครับ3ครั้งต่อวันนะเขาให้ limit มา3ครั้งต่อวัน อย่าลืมนะครับ อย่าลืมมีกิจกรรมมากมายหลังจากที่ เขาอัปเดตมานะครับ ทั้งปราบ บอส ไปห้องแลบของฟินิกซ์ โหวต โคลอสเซียม นี่นะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าดึง เวลาการเล่นให้ผู้เล่นเนี่ยโอ้ ชัดเจนมากครับ ต่อวันนี้คงต้องเล่นเยอะหน่อยนะต้องเล่นเยอะหน่อย ส่วนตัวผมเองเนี่ย วันที่ผมอัดอยู่เนี่ย ผมก็เกือบลืมนะหรือเกือบลืมไปเก็บตั๋วโหวต โอ้โห ถ้าลืมตั๋วโหวตวันเดียวนะ อาจจะหลุดได้เลยนะครับเพชรเป็นกิจกรรมที่ ดีนะสำหรับพวกเรานะ ให้เพชรฟรีๆโดยการโหวตเฉยๆไปโหวตเฉยๆรักใครชอบใครโหวตครับ อยากให้ใครมามีชุดพิเศษ รู้สึกว่าโหวตนี้นะเขาจะ ใครที่ชนะการโหวตนะ ใครที่ชนะการโหวตเขาจะแจกชุดนะ เขาจะแจกชุดฟรี เพราะฉะนั้นเราอยากเห็นใครใส่ชุด costume น่ารักน่ารักนะ แต่มีแล้วก็มีตัวใหม่ด้วยนะก็คือ เคลาล่า เคลาล่า ไม่รู้ว่าผมสะกดชื่อถูกป่ะนะ ถ้าใครอยากเห็นนะครับใครอยากได้ฟรีช่วยกันโหวตนะ ช่วยกันโหวต ส่วนตัวผมนะ main คาติล่า กับ main Inase สองตัวนี้นี่โอ้ รักมาตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะโอ้ เลี้ยงดูมาอย่างลูกสาว พูดซะหล่ออะไรเลี้ยงดูลูกสาว แต่คาติล่าเนี่ยผม ตัวละครผมเหลือแค่ตัวเดียวนะ ผมเหลือแค่ตัวเดียวก็คือชุดฮาโลวีน ชุดฮาโลวีนนอกนั้นผมครบ จัดเต็มหมดไม่ว่าจะสุ่มได้สุ่มไม่ได้ผมซื้อ อ้อ ไม่ใช่สิเดี๋ยวผมซื้อนะผมเอาตั๋วเกลือไปแลกแล้วกันคำว่าตั๋วเกลือไปแลกไม่ให้หลุดเลยครับ ตัวละครตัวนี้ ส่วนตัวอื่นก็ตามมีตามเกิดนะกดมีเท่าไหร่ก็กดไป เนี่ยนะครับก็ นี่คือการรีวิวนะครับการรีวิวสำหรับการ เล่นกับ บอสเดธแมทของเรานะครับ สำหรับตัว Frozen Magic Hat ก็จะหมดเวลาการเล่นกับบอสนี้ จนถึง อาทิตย์หน้า วันอังคารหน้าก็จะสิ้นสุด กิจกรรม โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ